ความใหญ่ ใหญ่จริง ช่ำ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  Don't push me กิฮิเมะนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ตูนจะพาทุกคนไปสวนสตรอเบอรี่ชื่อว่า Sky Farm นะคะ ตั้งอยู่ในจังหวัดคากาวะนะคะ ทุกคนก็คือเป็นสวนนี้ตูนยังไม่เคยไปเดี๋ยวจะพาทุกคนไปกันว่าเป็นยังไงนะคะตูนจำราคาไม่ได้เดี๋ยวตูนจะใส่รายละเอียดให้กันละกันนะคะ ก็ข้างหลังต้องขออภัยนะตูนมาบ้านคุณแม่สามีพอได้ของกลับบ้านแบบเต็มตลอดเลยอะแบบเหมือนจะไม่ใช่รถแล้วจะเป็นรถบรรทุกละวันนี้ไปดูกันค่ะว่าสวนเป็นยังไงบ้างนะคะ
いえ。 Ui. サヌキメサヌキメ。
ทุกคนแสงข้างในสตรอเบอรี่ฟาร์มนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็นพันธุ์โยสุบุชินะทุกคน พันธุ์นี้เขาจะหอม หอมมากอะโยสุบุชิหวานอร่อย โยสุบุชิเป็นพันธุ์ที่พวกตุนซื้อมาปลูกที่บ้านนะคะ อร่อยพันธุ์เนี้ย อุ้ย ถ้าเขาสุกจะจัดแล้วอ่ะเขาจะแตกตรงนี้นะคะทุกคน อร่อย หวานไม่มีเปรี้ยวเลย เดี๋ยวตูนจะเอาลูกแดงๆแบบสุกจะจัดไปนะคะ เอาใส่ถ้วยไว้ก่อน ใส่ถ้วยไว้ก่อน โอ้ยทุกคนดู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  เดี๋ยวต้องหนีคนก่อน คนมาตามข้างหลังแล้ว ทุกคนมาโยซุบุชิกันต่อ ลูกเขาจะไม่ใหญ่มากนะคะ โยซุบุชิ เป็นพันธุ์ที่ลูกไม่ใหญ่ แต่อยากให้ทุกคนได้ลองเขาจะหวาน หอมข้างในจะไม่ค่อยแดงเท่าไหร่นะ นี่ตุนหนีคนมาอีกแถวนึงนะเนี่ย ว้าว อร่อย อันนี้เป็นพันธุ์ที่ลูกเขาไม่ใหญ่นะทุกคน ต้องบอกไว้ก่อน เดี๋ยวคนจะถามว่าทำไม ลูกไม่ใหญ่ มันเป็นพันธุ์ที่ลูกไม่ใหญ่นะคะ มาโยซุบุชิ หอมมาก ต้องลองนะ พันธุ์นี้ต้องลอง อร่อย ได้มาสวนสตรอเบอรี่แล้วดีใจ ทุกคนดูลูกนี้ดูลูกนี้ มันแดงมันฉ่ำ ดี มันหวานอ่ะ หวานจริงๆ ก็คำละลูกไปเลยสิคะ ไอ้นี่ที่ตูนไม่บอกพันก็พันโยสุบุชิเหมือนเดิมนะคะ แถวนี้ ดีไม่ไหว โยสึบุชิอ่ะทุกคนไม่ใช่พันธุ์ที่จะหากินได้ปกตินะ โรงเรือนแบบจะมีไม่เยอะอะที่จะปลูกโยสึบุชิอ่ะ ซึ่งอร่อยมากอยากให้มาถ้าใครอยากกินสายพันธุ์นี้ต้องมา SKY FARM นะคะ อร่อยจริง อร่อย ยิ่งลูกแดงๆอ่ะ ยิ่งหวานหอมแบบหอมจริงๆอ่ะ ตุนชอบขนาดที่ว่าตุนปลูกไว้ที่บ้านนะทุกคนก็คิดดูว่าตุนชอบขนาดไหนนะคะ หวาน โอ้โหโอ้โห ดูทุกคน คุณพ่อบ้านแต่ถ้าใครสงสัยว่าคุณพ่อบ้านไปไหน คุณพ่อบ้านหนีไปอันนี้นะคะวันนี้คุณพ่อบ้านถ่ายรูป ไปถ่ายรูปตรงแถวอื่น นี่ กินก่อน ต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปกินสายพันธุ์ อะไรนะ ต่อไปเราจะมากินสายพันธุ์ซานุกิฮิเมะกันนะคะทุกคนเป็นสายพันธุ์ขึ้นชื่อของคากาวะ คุณพ่อบ้านมากินซานุกิฮิเมะ โอ้ยไม่ค่อยแดงเลยอะซานุกิฮิเมะ
ไอ้ซันคิเมะ多分อร่อย
บู๊ใหญ่นะเนี่ย
It's sign นะ
ซานุกิฮิเมะ
น่ารัก
สายพันธุ์ของจังหวัดคากาวะนะ ซานุกิฮิเมะเขาจะแบบ จะไม่ค่อยแดงจัด กลิ่นเขา คือเขาจะเป็นสายพันธุ์ที่หวานติดเปรี้ยวนะคะ
น่ารักชิ
สดชื่นอะ แต่ซานุกิฮิเมะจะแบบ จะไปทางหวานอย่างเดียว ไม่ใช่ซานุกิฮิเมะ โยสึบุชิจะไปทางหวานอย่างเดียวเลยนะคะ
What's the difference?
Smell different also.
มุมไหม
เนี่ยอันนี้ถ้าสมมติเขาแตกมากๆอ่ะเขาจะหวาน มากเลยซานุกิฮิเมะ
美味しいね。
โอชิโอ
This farm little big now ใช่ไหม So camera not foggy.
<laughs> แต่ซานุกิฮิเมะสวนนี้ปลูกได้ใหญ่มากเลยอะปลูกได้ลูกใหญ่มากเลย
サヌキヒメ shape is น่ารักเนาะ like this
ไหน <laughs> น่ารัก
ใช่ไหม
Don't push me.
ไม่หวานหรอ
หวาน แต่วันนี้ตุนให้ โยสึบุชิ number one เลย จริงๆ ทุกคนความใหญ่ ใหญ่จริง อุ้ย โรงเรือนนี้ปลูกซานุกิฮิเมะได้ใหญ่มากเลยทุกคน ช่ำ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  ทำอะไรนะ มากินซานุกิฮิเมะต่อ ลมแรงลมแรงหนาว หนาวปากสั่นแล้วอะ ปกติในโรงเรือนสตรอเบอรี่จะอุ่นนะ แต่โรงเรือนนี้หนาวมากเลยตูนสั่นแล้วอะ ซานุกิฮิเมะนะคะ เป็นพันธุ์โปรดของคุณแม่สามี เดี๋ยวเราจะไปกินเฮา หลังอื่นกันต่อนะคะไป นี่ เขามีบอกด้วยนะคะว่าเขาปลูกยังไงนะคะทุกคน เดี๋ยวเอาไว้เป็นข้อมูลไปปลูก โรงเรือนจะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะ นี่โรงเรือนที่สอง หนาวมากโอ้ไม่มีคนเลย ดีใจ
No, me.
เอาไปละ
I
เอาคุณด้วยมา กรีนเฮาส์หลังนี้ไม่ค่อยมีทุกคน ไม่ค่อยมีสตรอเบอรี่ แล้วเราจะย้ายมาทำไมนะ ไม่น่าย้ายเลยจริงๆ <laughs> ขออภัยด้วยนะทุกคนแต่ว่าไม่เดินกลับแล้ว
Why you need yai?
เพราะว่าเสียเวลาจริง
Why you need yai?
อืม อาไม่ โยสุบุชิคือหวานหอมจริงๆทุกคนนิ่ม กลิ่นเขาหวานเตะจมูกเลยอะ เป็นอีกหนึ่งพันธุ์จริงๆที่ตุนแนะนำให้ทุกคนกินนะ อยากให้ทุกคนได้ลอง พันธุ์โยสุบุชินะคะ
หนึ่งสองสาม
แต่ส่วนนี้ข้อเสียมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ มีอยู่แค่2สายพันธุ์ มีแค่ซานุกิฮิเมะกับ โยซุมบุชิ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปสวนที่มีมากกว่า 20 สายพันธุ์อะ ตุนเคยพาไปเมื่อปีที่แล้วแล้วเนาะ เป็นสวนโปรดของพวกตูนแล้วก็ครอบครัวสามี เดี๋ยวไปกับหลานๆแล้วก็พ่อแม่สามีนะคะ คือคุยกันไว้แล้ว คือ จะไปที่นั่นกัน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปนะคะ เดี๋ยวจะไปรีวิว พยายามรีวิวให้ได้ครบทุกสายพันธุ์นะทุกคน กินเยอะมากแล้ววันนี้ หวานหวานหวาน โอ้น่ารักอ่ะ
Normally supermarket has this size ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
And expensive one in supermarket is this size ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ในซานุกิฮิเมะในซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะจะไซส์ประมาณนี้นะทุกคน แล้วถ้าสมมุติแพงขึ้นมาหน่อย แพงอ่ะ ก็จะ เป็นไซส์นี้
Bigger one.
แต่ว่าในสวนอ่ะจะมีไซส์ที่ใหญ่กว่านี้ก็คือไซส์ใหญ่กว่านี้อีกนะ ตอนที่ตุนรีวิวในโรงเรือนนู้นนะ อร่อย เขาจะติดต่อให้เขาสุกมาก เขาก็จะติดปลายปลายเปรี้ยวนิดหนึ่งซานุกิฮิเมะ อธิบายไม่ถูกอะแต่ว่าแบบกินแล้วสดชื่น คนโอเคค่ะทุกคนก็ พาทุกคนกินสตรอเบอรี่กันจุกๆแล้วนะคะทุกคนก็ส่วนนี้ก็ถือว่าโอเคนะ แต่ตุนก็ยังไม่ให้ติด1ใน3ของตูนนะ แต่ว่าตูนรู้สึกว่าโยซูบุชิอ่ะของส่วนนี้ตูน recommend มากโยซูบุชิคือคุณภาพดีมากๆนะคะ สายพันธุ์นี้ คืออร่อยมาก อร่อยมากๆ แต่ข้อเสียก็คือมีแค่2สายพันธุ์เท่านั้นก็คือซานุกิฮิเมะกับโยซูบุชินะคะทุกคน นั่นแหละที่เป็นข้อเสียของ ส่วนนี้ก็คือไม่ค่อยมีความหลากหลายเท่าไหร่จะมีแค่2สายพันธุ์ให้เราเลือกเท่านั้นนะคะ อ่ะคุณเป็นยังไงบ้างคะส่วนนี้
Hmm?
ส่วนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ส่วนนี้เป็นยังไง What's mean?
How is this farm?
Okay, but this today we can eat only two variety.
Yes, same same เหมือนคอมเมนต์ตุนเลย วันนี้ตุนกินไปได้ 62 ลูกนะคะ ทุกคนก็ จุกมาก เดี๋ยวตุนต้องขอตัวกลับแล้ว เดี๋ยวต้องขับรถ คุณพ่อบ้านต้องขับรถกลับบ้านนะคะ อันนี้เราอยู่จังหวัดคุณแม่กัน เดี๋ยวเราจะกลับบ้านพวกเรากันนะคะ ทุกคนไปแล้วนะคะ ทุกคนบ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อืม